POP cultJOR เทปแรกในปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม เราจะมาอธิบายเกร็ดน่ารู้จากภาพยนตร์สยองขวัญในคราบนักฆ่าตุ๊กตา M3GAN ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้น่าสนใจ และมันจะสร้างความสดใหม่ให้กับภาพยนตร์ตุ๊กตาสยองขวัญอย่างไรได้บ้าง
Ever again.
It's nice to have
You control.
Here's Johnny.
ในยุคสมัยนี้นะครับ หนังประเภทสยองขวัญเนี่ย ถ้าให้ชูว่าใครคือผู้สร้างเบอร์ต้นๆ ก็ต้องมีสองชื่อที่นึกออกอย่างแน่นอน รายแรกก็คือเจมส์ วาน เพราะเขาคือผู้สร้างทั้ง Saw The Conjuring และล่าสุดคือหนังสยองอะไรก็ไม่รู้ที่มันมากๆนะครับ อย่าง Malignant โดยเขามีสตูดิโอของตัวเองที่ชื่อว่า Atomic Monster Production และอีกรายก็คือเจสัน บลัม ที่สตูดิโอของเขา Blumhouse Productions ได้สร้างหนังสยองขวัญมากมาย ฮาโลวีนฉบับรีเมค ทั้ง Paranormal Activity Oculus Happy Death Day ซึ่งทั้งคู่นั้นเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับผมในภาพยนตร์ผีสยองขวัญ Insidious และครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานครั้งสำคัญของทั้งคู่ เพราะว่าในปี สองพันสิบแปด ก็มีการประกาศว่าทั้งคู่จะมาสร้างโปรเจกต์ด้วยกันในคราบของ Techno Horror Thriller ในชื่อ M3GAN ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าหนังจะเป็นอย่างไร แต่แค่สองคนนี้จับมือร่วมกันก็ทำให้อยากดูมากๆแล้วครับ ในบรรดานักฆ่าบนโลกภาพยนตร์นะครับ ถ้าเกิดเอ่ยถึงตุ๊กตาเนี่ยผมเชื่อว่าใครๆก็คงนึกถึงเจ้าชักกี้
Hi, I'm Chucky.
ซึ่งเจ้าชักกี้เนี่ยที่มาของมันก็ออกไปทางไสยศาสตร์นะครับ เพราะว่าเป็นฆาตกรชาลส์รีเลย์ที่ได้ทำพิธีเอาวิญญาณของตัวเองเนี่ยไปสิงในร่างตุ๊กตาเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป และก็มีฉบับรีเมคนะครับที่ปรับชักกี้เนี่ยให้กลายเป็นตุ๊กตาสังหารที่เกิดจากเทคโนโลยี ในยุคสมัยใหม่นะครับเราก็มีแอนนาเบลในจักรวาลของ The Conjuring ของเจมส์ วานนี่แหละครับ ที่คราวนี้ก็อ้างอิงจากคำบอกเล่าในโลกของเราจริงๆนะครับที่นำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ซึ่งเราสังเกตว่าในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยตุ๊กตาผีส่วนใหญ่ต้นกำเนิดจะมาจากเรื่องราวลี้ลับ โลกวิญญาณนะครับผม ทีนี้เนี่ยผู้สร้างอย่างเจมส์ วานก็เลยนึกสนุก อยากจะสร้างตุ๊กตาที่สังหารคนในยุคสมัยนี้ให้มันดูเชื่อได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต
I get accused of being the master of killer doll movies.
เจมส์ วานเขาเองก็แปลกใจนะครับ ที่ว่าเขาสร้างตุ๊กตาอย่างมากมายอย่างเช่นในเรื่องซอและแอนนาเบลเนี่ยแต่พวกมันก็ไม่เคยฆ่าใครโดยตรงสักทีเป็นเพียงแค่ตัวกลางเพื่อให้ความชั่วร้ายเนี่ยฆ่าเฉยๆ ทีมงานของเจมส์ วานที่ Atomic Monster เนี่ยจึงนำเอาไอเดียนี้มาระดมสมองครับโดยลองคิดกันขำๆจะเป็นยังไงนะถ้าแอนนาเบลเนี่ยปะทะกับ Terminator จนเกิดความคิดที่ว่าหากมนุษย์เราเนี่ยพึ่งเทคโนโลยีมากเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นหากเทคโนโลยีนั้นเกิดคลั่งขึ้นมานี่ก็จะเป็นการวิพากษ์ต่อโลกของเราครับและมันก็จะทำให้คนดูรู้สึกเชื่อมต่อกับเรื่องราวของตัวละครตุ๊กตานี้ได้เจมส์ วานจึงร่วมเขียนบทนี้กับนักเขียนสาวอาเคล่าคูเปอร์ที่เขียนบทหนัง Malignant ให้เขาครับเพราะเขารู้ว่าแอนนาเบลนั้นฮิตในหมู่ผู้ชมหนังสยองขวัญสาวๆจึงอยากจะสานต่อโดยการสร้างหุ่น M3GAN ขึ้นมาจากมุมมองของผู้หญิงโดยคุณคูเปอร์นั้นได้ดึงความกลัวของเธอมาเป็นพล็อตเรื่องของสาวที่จู่ๆวันหนึ่งต้องมาเลี้ยงหลานแบบไม่ทันตั้งตัวในสภาพที่ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างโดยสร้างเป็นตัวละครเจมม่าตัวเอกของเรื่องขึ้นมาครับรับบทโดยคุณ Allison Williams จากผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานอันสวยหรูแต่จะต้องมาเลี้ยงหลานเธอจึงใช้ตัวช่วยอย่างหุ่น M3GAN ครับที่เหมือนเป็นสิ่งที่ปัดภาระว่าเธอจะสามารถเลี้ยงหลานสาวคนนี้ได้โดยแบบที่เธอเองนั้นไม่ต้องเลี้ยงซึ่งนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้หากเราไม่ตั้งใจจะควบคุมมัน ทางคุณเจสันบลัมนะครับก็ได้เลือกผู้กำกับที่เหมาะสมสำหรับโปรเจกต์ก็คือ Gerard Johnstone ที่เคยทำหนังสยองขวัญนอกกระแสอย่าง Housebound ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมมาดูแลโปรเจกต์นี้ซึ่งเจสันเนี่ยเขาชอบหนังเรื่องนั้นมากเพราะมันทั้งผสมความสยองอารมณ์ขันแบบแปลกๆที่สมดุลในตัวหนังได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งมันเหมาะกับสิ่งที่เจมส์วานอยากได้มากเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากสร้างหนังที่หนักไปที่ความสยองจนมากเกินไปแต่อยากจะได้คนเนี่ยที่รู้จังหวะว่าตอนไหนผู้ชมควรจะต้องกลัวตอนไหนผู้ชมควรจะขบขันกับการกระทำแปลกๆของ M3GAN ในเรื่อง
Don't provoke us or we will.
จำฉากเต้นของ M3GAN ในตัวอย่างได้ไหมครับเพราะว่าเดิมทีนะครับฉากนี้เนี่ยไม่มีการเต้นอยู่เลยครับแต่เป็นการใส่เข้าไปเองของผู้กำกับจอห์นสโตนซึ่งในบทของคุณคูเปอร์เนี่ยเขียนแค่ว่า M3GAN จะเป็นหุ่นที่ฆ่าไม่ยั้งไม่ได้บอกว่าเธอจะต้องเต้นด้วยซึ่งเมื่อคุณคูเปอร์ได้เห็นฉากนี้ก็ตกใจอย่างยิ่งนะฮะว่าฉันไปเขียนตอนไหนนะว่าให้ M3GAN เต้นแต่เมื่อได้ดูผลลัพธ์ก็พบว่ามันคือส่วนผสมที่ดีมากเพราะว่าฉากเต้นนี้มันจะทำให้คนดูอึดอัดมากขึ้นไปอีก คุณจอห์นสโตนเนี่ยรู้สึกชอบบทตั้งแต่แรกที่ได้อ่านเขาบอกว่ามันมีความคล้ายกับหนัง Child's Play ที่เป็นบทเรียนเลี้ยงลูกในยุคสมัยนี้นะครับการใช้ M3GAN มาช่วยเลี้ยงลูกเนี่ยก็เหมือนกับการโยนโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตให้ลูกดูเพื่อปัดความรำคาญจากความซนของเด็กๆพวกนั้น บทของหนังเนี่ยเสียดสีในเรื่องนี้ได้อย่างดี ถึงแม้ผู้กำกับจอห์นสโตนเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่ติดเทคโนโลยีนะครับ เขาก็ไม่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กซะด้วย แต่ภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีให้กับเจ้าตัว เธอนั้นจะคอยส่งบทความวิพากษ์เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ในโลกของเรา ให้เขาอ่านเป็นประจำ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังขอคำปรึกษาบทนะครับจากคุณอเล็กซ์คอฟแมนที่อยู่ในบริษัท Google มาช่วยดูแลเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ในเรื่องว่ามันทำงานได้อย่างไรบ้าง
About child's play.
แรงบันดาลใจของ M3GAN นะครับ นอกจากจะได้ภาพยนตร์ตุ๊กตาสยองขวัญในอดีตแล้วเนี่ย พวกเขายังได้ภาพยนตร์นัวที่ตัวละครหญิงนั้นเป็นคนไม่ดีในเรื่อง อย่างเช่นเรื่อง Gone Girls ของคุณเดวิดฟินเชอร์ The Hand That Rocks the Cradle รวมถึงได้อิทธิพลจากหนังเด็กปีศาจ The Omen เพื่อให้ M3GAN นั้นเป็นเหมือนพวกต่อต้านศาสนา ที่เธอไม่มีความเชื่อใดๆ นอกจากสังหารคน สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำอย่างไรให้ M3GAN เนี่ยมีชีวิต ทีมงานมีความเห็นตรงกันว่ามันจะต้องดูเหมือนของเล่นเด็กที่มีชีวิตขึ้นมา พวกเขาจึงออกแบบ M3GAN ให้ใกล้เคียงกับกายภาพของมนุษย์จริงๆครับ พวกเขาระดมทีมงาน Visual Effect ทั้งทีมงานเชิดหุ่น Animatronics และนักออกแบบฝีมือต้นๆของวงการ เพื่อออกมารังสรรค์ M3GAN ให้เกิดขึ้นมาทั้งน่ากลัวและก็สมจริง ผู้กำกับจอห์นสโตนเนี่ยเริ่มจากไอเดียแรกคือคุณมองเจ้าหุ่นตัวนี้แบบไกลๆนะ สายตาคุณเนี่ยมันจะหลอกคุณว่านี่คือคนจริงๆ แต่เมื่อเจ้าหุ่นตัวนี้เข้ามาใกล้ๆ คุณจะพบว่ามันคือตุ๊กตาในร่างมนุษย์ที่สัดส่วนผิดไปจากคนทั่วไป โจทย์แรกคือต้องหานักแสดงที่ส่วนสูงและรูปร่างคล้ายๆกับน้อง Violet McGraw ที่แสดงเป็นเคที่หลานสาวของเจมม่า ปัญหาคือเราจะหาคนที่ส่วนสูงแบบนั้น แล้วต้องทำท่าเป็นหุ่นยนต์ ไหนจะต้องเต้น ไหนจะต้องวิ่งแบบนั้นได้อย่างไร แต่ทีมงานคัดเลือกนักแสดงนะครับ ก็ได้พบกับนักแสดงเด็กสาวคนหนึ่งก็คือเอมี่ดอนนัลด์ที่มีทักษะในแบบที่พวกเขาต้องการเลยครับแม้ว่าเธอนั้นจะไม่เคยแสดงหนังมาก่อนด้วย ทีมงานฝ่าย stunt นะครับต่างประทับใจกับเธอมาก เพราะว่าไม่ว่าเขาจะสอนอะไร เธอแทบจะทำได้ในทันที ทั้งท่าทางการเต้นการวิ่งไล่ ซึ่งบางฉากนะครับที่จะเป็นการ close up เข้าไปที่ใบหน้า และมีการพูดคุยระหว่าง M3GAN กับตัวละครอื่นเนี่ยจะมีการใช้หน้ากาก Animatronics ที่จะให้ทีมงานเนี่ยควบคุมอยู่ถึง เจ็ด คน เพื่อมาควบคุมการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าของ M3GAN นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใส่ Special Effect เพิ่มเติมเข้าไปในภายหลัง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานะครับมันก็ทำให้ M3GAN เนี่ยดูน่ากลัวมากขึ้น อย่างที่พวกเขาต้องการเลย โดยเสียงของ M3GAN เนี่ยจะพากย์โดยเจนน่าเดวิส
Oh, really?
เพื่อนๆสามารถเป็นสัมผัสภาพยนตร์ที่เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของเจมส์ วานและเจสัน บลัมได้ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Group นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ของทาง Major Group ได้ทันที และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะดูคลิปของทาง Good Joe ต่อแล้วก็สามารถไปชมต่อได้ในทางช่อง Good Joe ครับ วันนี้ผมคุณโจ Good Joe ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน POP cultJOR คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ